วายดิ หุบเข้ามา
สวัสดีครับ เป็น ดีแม็ก สิบสอง ก้อนนะครับ ทองแดง หวีสองชั้นนิ่ม เป็นหวีสองชั้นนิ่มนะครับ ทำไมถึงนิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าปัญหาว่าถ้ามันแข็งเนี่ย ปัญหาที่ชอบตามมาเลยคือลูกปืนชอบแตกนะครับ เกียร์เข้ายาก เกียร์ร้าวนะครับ เกียร์พังได้นะครับ สำหรับ ดีแม็ก สิบ นิ้วนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ จัดให้สวยงามเลย สี่พันสามร้อย บาท ทักแชทมาได้เลยนะครับ อ่า มีหน้าร้านติดตั้งนะครับ มีบริการรับปรับไฟวินนะครับ ห้าร้อย บาท สำหรับในกรณีที่หน้าไฟวินเป็นรอยหรือไม่นะครับ มีทุกอย่างจบที่เดียวนะครับ ลูกค้าอยู่แถวไหนก็ทักแชทมาได้ครับ อ่า รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก